ไปเราหมดดี ให้รักดีเดี๋ยวไปที่ลาไกลผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายแล้วน้องทำลายบ่ลงถึงแม้ห่างอายแต่น้อง แม่ที่ดีคือ แม่แม่ขอเงินแม่ ไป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  เดี๋ยวกินเด้อเดี๋ยวกินเดี๋ยวลองเพลงก่อน เดี๋ยวสิเอาไว้นี่เอาไว้นี่เดี๋ยวกิน ลืมเลยที่เรานี่เอ่ยมีคนสนใจแต่ไม่ไหวก็บอกก็มอนต้องใจจริงเนาะกะเฮาเป็นแม่ทางน้อยบ่กอดไอ้ซอยเงยนางก็เลยอกหักสิน้องบอกกล่าวไปใจเอ้ยในตัวเองแม่ห้างจังเฮา แต่ว่าน้องบ่เห็นอยากถูกคนเป็นว่าเป็นแม่ห้างอย่างที่บ่จริงบ่จังบ่แน่บ่ฟังดูทำลองว่าแม่ห้างจังคอยจึงได้แต่ลอยลายบ่ลอย โอ้นาที่ไอมาจะตามแม่มันปีเปอร์เซ็นต์น้องแม่ห้างมันบ่ได้เป็นของซิวแม่ตายบ่อยู่ ดอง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 จะมาจะมาจะมาดอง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  คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาโรบิกา โรโบกา อะไรดีนะของข้าก็ไม่ได้อยากกินหรือปลาตังโกกับซอยบ้านดอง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 จะมาจะมาจะมา ในจอในจอในจอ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 โอ้โห โอ้โห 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 โอ้ โห ใหญ่ ถ้าเกิดว่าเจ้าจองอยู่นี่ รออีกสามนาที อาจารย์นักดนตรีค่อยแข็งเบิด คือได้ยินข่าวว่าผู้สาวซ้ำน้อยว่าปีแล้วดีแท้ คือว่าเห็นผู้ใดออกมาโซ่แอวจังหน่อย หรือว่าย่านผู้เมาดาบ่ เฮีย คันได้จองจะข้าเป็นนักเปิ้นห่างกับพ่อแก่และซ้ำแล้วให้มาเอาแนวจากแม่ห่างเถิดนา เออใช่กันใช่กัน ขอบคุณค่ะ อยากเลียอย่าล้นอย่ารอเจ้าขอไปเป็นผู้สั่งถ้าพอต้องน้องนี่ลาพอว่าตัวน้องมีตัวคนเดียวเอาตีมาก็เกี่ยวมาเล่นมาเลี้ยวกันทางบ่แม่พอมาเล่นมาเสิร์ฟเพลง โอ้นางแม่ห้างว่านักละพานโลกมาโดนดอกคนที่เป็นสุดนะไล่ปีของเกี่ยว นี้ยังมีบ้างตั้งแต่สาวพ่อพ่อแม่หมอลำนาลูกหล่ออันเด็กไว้
เลยนะ ถือว่าไม่ให้ความร่วมมือ
รีบเลยค่ะรีบเลยค่ะ
เจ็ด หกเพลงเขาจัด
Five
อยากตีเหมือนกันนะเนี่ยอยากตี อย่าอย่ามีเรื่องกับพิธีกรใจเย็นอย่าตีผมครับเขาสั่งผมมาให้ให้
Close the vote now.
คนไหนนะเป็ดนี่เหรอเฮ้ยเออเหมือนเหมือนกันนะ
นักเรียนสุดเสียงอยากเชื่อ
ชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมาสองมือสวยงามมาก
อยากจะร้องดังๆให้ใครได้ฟังว่าเธอรักฉันอยากจะร้องดังๆเท่าที่เธอบอกกันว่ารักกันฉันจะร้องจะร้องให้ดังๆฉันมันดีใจที่เธอมาบอกกันอยากจะไม่ความมันออกไปฉันขอแค่เพียงสักวันให้ฉันได้ความในใจให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันถึงบอกกับเธอว่ามันสุขใจฉันขอร้องมันออกมาฉันสบายใจโอ้โอ้ชาดาดาดาชาดาชาดาชาดามือมามือมาสูงสูงดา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 ชาดาชาดาชาดาดาดา ชาดาดาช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 าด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 าชาดาชาดาชาดาดาดาโอ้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 ช่วยกันช่วยกันเอ้าโอ้ร้องอีกนิดได้ไหมคะโอ้อีกนิดได้ไหมคะโอ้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  น้องเห็นแล้วอยากขอลองโอ้บางคนรูปหล่อ จังเหรอ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้ไม่ไหวแล้ว เลิกเลิกเลิกหัวสิบเลิกเลิกเลิกหัวสิบเลิกเลิกเลิกหัวสิบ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 
โอ้เด็กช่างอะไรครับเนี่ยโอ้ช่างน่ารักจังเลย โอ้ยับยับเลยนะ
ยังไม่จบครับยังไม่จบ หนึ่งสอง โอเคครับ ยังไม่จบครับยังไม่จบตื้อต่อครับตื้อต่อ
ปิดแล้วถึง
ยัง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 
ยังมีต่อนะมีต่อนะ
เดี๋ยวเราจะต่อกันให้ถึงเที่ยงคืนแต่ก่อนจะต่อกัน
โอ้ เราต้องตื้อต่อตื้อต่อ
ฟังก่อนฟังก่อน ฟังก่อนฟังก่อน
ตื้อต่อไหมครับตื้อต่อไหม
ได้หมดถ้าสดชื่น
พรุ่งนี้อาหารเช้าทานได้ตั้งแต่หกโมง
ว่ายังไงครับไหวไหมไหวไหม
โอ้ยไม่มีปัญหาครับ
สิบโมงครึ่งถึง
ดื่มก่อนครับ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้สิบเอ็ดโมงล้อหมุนโอเคนะ เดี๋ยวไป
เอ้ย
ยาวๆถึงเที่ยงคืนเลยโอเค
ต่อ ต่อยาวเลยถึงกลับบ้านเลยไหม
Let's go
ไหวไหมครับไหวไหม
ไหวไหมครับ ต่อยจบต่อยจบ
กุหลาบแดงสีน้องเองเนาะกุหลาบแดงน่ะ
ไหวบ่ครับไหวบ่
ฮะ
ไหวบ่ครับ
ไว้เก้าละน้องไว้เก้าละ
ระบบโรงงานเขาปล่อยเราดิ
โอ้โอ้ ขนาดหลับตายังเต้นได้อะ
ตายังเต้นได้เหรอคนมันสุดยอดครับแก ปวดสมองปวดสมอง
เออ สายตืดสายตืด
เมื่อยนี่เมื่อยนี่นี่
เอาเมื่อยเติมน้ำเติมน้ำ
เอาอีกโอเค
เออเอาทั้งเมื่อย เติมน้ำแบบนี้
จะหันไปไทยกับเจ้าก็ได้ดอกไอ้เอากล้องเนี้ย เออ
ฮะบัว